โอ้ย พ่อกับแม่ก็รักเหมือนเดิมพามาเล่นกับน้องเฉยๆ
แม่
โอ้ ความน่ารักของช้างน้อยวัย2 วันนะคะ ดูค่ะดูค่ะดูดนมแม่เขามือน้อยๆ <laughs> ขายังน้อยๆอยู่นะคะก็เลย นี่ค่ะดูค่ะดูค่ะ ดูค่ะดูมือน้อยๆเขาค่ะ ดูแม่เขาห่วงนะคะหันมาเลยดูเขาเอามือจับลูกเขาถอยออกมาอย่าให้ลูกเข้าไป อันนี้คือสัญชาตญาณของคนเป็นแม่นะรักและห่วงลูกดูค่ะ ดูแม่นะคะ ดูเขาจะไปดูเขาจะไป ไปไหนนั่นแล้วอ้วนจะไปไหนอยากไปขึ้นรถ สวัสดีค่ะ อ้าวอย่าเพิ่งร้อง วันนี้จะพาไปเลี้ยงน้องนะคะ น้องที่คุณพ่อได้ไลฟ์สดให้พี่ๆได้ชมเมื่อวานที่เพิ่งคลอดนะคะน้องคลอดเองคลอดง่ายน่ารักมากๆเลยอย่า
งงเงไหมลูก
งอแงนะคะกลัวไม่เคยมาทางนี้ วันนี้เรามาหาน้องนะคะน้องยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ อ้าว แล้วเป็นอะไร แล้วเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ โอ้ โอ้ย พ่อกับแม่ก็รักเหมือนเดิมพามาเล่นกับน้องเฉยๆ โอ้ย กลัวแต่จะไม่รัก เนี่ยค่ะ กำลังเดินไปหาน้องนะ แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อน้องนะคะเจ้าของเขายังไม่ได้ตั้งชื่อน้อง ยังไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไร ถ้า รวมๆกันน้องก็ เกิดมาได้2 วันแล้วแหละเนาะคุณพ่อถึงไหม ถึง2 วันไหมคะคุณพ่อ วันครึ่ง น้องเกิดได้1 วันแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ แม่ของน้องชื่ออะไรคะ พังป๊อป เราไปหาน้องกันพาน้องพลอยไปเลี้ยงน้องนะคะ <laughs>
มาได้เสืออันนี้ พี่ไปมาเสือ
น้องอยู่ไหนนะ <laughs>
อะไรก้อนได้
น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
นี่นะครับ ไอ้ย่ามไอ้หนุ่มสนุกสิ
<laughs> นู่นไงน้อง น้อง1 วันหรือ2 วันคะพ่อควาน
2 วัน
ฮัลโหลน้อง2 วัน ฮัลโหล ดูแม่เขาห่วงค่ะดูแม่เขาห่วง
บางว่าน้องฟ้าอะไรน้องฟ้า
ดูแม่เขาห่วงค่ะ
นี่นำก็ได้ตั้ง
<laughs>
ไงที่
อ้วนมาดูน้องเร็วอ้วน อ้วนมาดูน้องเร็ว
ฉันเลี้ยงไป
มา
มาดูน้องเร็วอ้วน
ไอ้ดองหาม
เพื่อเที่ยวเด้อ
ไอ้ดองหาม เอาน้ำมันมากินนั่น
กินน้ำก่อนอ้วนหิวน้ำเดินมาไกล
ไอ้ดองหามเลย
เออได้
หมดลูกมัน
ที่แรกไป
อ่ะ
ลุกไป
เดินมาไกลหิวน้ำมากินน้ำบ้านน้องก่อน
สวัสดีเลยเนาะ
มากินน้ำบ้านน้องก่อนนะจ๊ะ
เอาตัวกับจ้านั่น
โอ้อ้วน มาเลี้ยงน้องนะเนี่ย
ไม่เจ้า
พาพี่ๆมาดูค่ะ
พอพื้นเลยเนี่ยนะครับพื้น
คุณแม่เนี่ย
พื้นเลย
จะกลัวว่า พวกเราเนี่ยจะเอาน้องไปนะคะเลยพาน้องไปเดินไปทางนู้น
ห้องอะไร
ดูค่ะ
ก่อนอะไร
ดูน้องนะน้องน่ารักมากเลยดูค่ะ
แล้วก็นั่ง
เป็นพังหรือพลายคะพ่อควานช้างพังนะคะหรือว่าช้างเพศเมียนะคะ
อันนี้พ่อควานกันนะครับพ่อควานตัวเล็ก บอกตาด้วย
น้อง2 วันค่ะ2 วัน นะคะถือว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
ห่วงเลยเนาะอันนี้แกก่อน
ดูแม่เขาห่วงมากเลยค่ะเอาลูกรักลูกมากเลยนะคะ คือ พ่อควานเนี่ย ไม่ต้องพยายามเอาเข้าเลยใช่ไหมคะเขาเข้ากันเองใช่ไหมคะ
ไปได้เหมาะอะไรดิจาน
โอ้ เขาเข้ากันเองเลยนะคะนี่เขารักกันเอง
ได้มาไอ้ตัวมันยอดูสิ
ดูค่ะ
ว่างาน
เจ้าหนูน้อยติดแม่มากเลยแม่ก็ติดเจ้าหนูมากเลยนะคะ
หรือเราล่ะ
ไม่สนหรอกนะมาบ้านน้องก็ต้องได้กำไร
โอ้ย
ขอกินหญ้าหน่อยแล้วกัน
นี่ ไอ้จี้เลยเลยดิ
มาบ้านน้องก็ขอของกินน้องก่อน <laughs> เข้าคอกกับน้องไม่ได้นะคะเดินสำรวจดูรอบๆก่อน ตอนหนูเด็กหนูเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย แม่ตอนหนูเด็กหนูเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะ เดินไปแล้ว
โอ้ยดู
จะเอ๋น้อง จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋ไปไหนลูก อ้วนก็เดินป่วนเลยนะคะ
มาดูน้องตัวเล็กกันลูก
มาดูน้องดูน้องรักน้องหน่อยเร็ว ดูน้องรักน้องหน่อย ดูค่ะ
ดูแม่ก็ห่วงเขาก็ขวางไว้นะครับ
แม่เขาห่วงมากใช่ โอ้โห น่ารักมากๆเลยอ่ะไหนน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน <laughs>
ว่าเราดู
ดูค่ะขังลูกไว้เลยนะคะ กลัวว่าเราจะเอาลูกเขาไป <laughs> ความดูค่ะดูเขาพาลูกเขาเดินหนีเลยค่ะคุณแม่ป๊อป เห็นน้องพลอยมากลัวน้องพลอยจะพาน้องไปเนาะพาลูกเดินหนีเลย อันนี้ก็คือ สัญชาตญาณของแม่กับลูกนะคะความน่ารักของแม่ ดูมือน้อยๆดูดนมคุณแม่ น้องยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะน้องอายุได้2 วันจ้า น้องเป็นช้างพังช้างเพศเมียนะคะ นี่ดูค่ะ ดูดนมแม่ตลอดเลย ถือว่าน่ารักและโชคดีมากๆเลยนะคะเกิดขึ้นมาแข็งแรงมากๆเลย นอนดีกว่า นอนกินดีกว่า เอา <laughs> ไปดีกว่า เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเหยียบหญ้าเขา โตขึ้นไปจะสวยเหมือนพี่พลอยไหมเนี่ย สวยเหมือนพี่นะ <laughs> เฮ้ยดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูเขาดูดนมแม่เขาค่ะ โอ้ความน่ารักของช้างน้อยวัย2วันนะคะ ดูค่ะ ดูเขาดูดนมแม่เขา มือน้อยๆ <laughs> ขายังน้อยๆอยู่นะคะ ก็เลย นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมาก <laughs> โอ้โห อ้วนไปไหน อ้วนไปไหนนั่น ตกนะนั่น โอ้เข้าไปนะนั่น ไม่สนน้องหรอกจะไปกินหญ้าน้อง ไม่สนอะไรน้องทั้งนั้น <laughs> น้องจะทำอะไรน้องก็ทำไปนะ พี่มาเยี่ยมเนี่ย พี่มากินด้วย <laughs> ดูค่ะ น้องยังกินนมแบบตลอดเลยนะคะ ดู โอ้โห น่ารักมากเลย ถือว่าน้องเนี่ย แข็งแรง แล้วก็แบบสมบูรณ์เนาะคุณพ่อมากๆเลย 2วันแบบเดินวิ่งเล่นกับแม่ได้แล้ว <laughs> ฮัลโหล แล้วมายืนทำยังไงนี่ มายืนทำยังไงนี่ อร่อย อร่อย อร่อย
Con chiêng con chiêng thôi là hậu này là con chiêng nó
<laughs> ความน้อยกลัวน้องช้างนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็สวยนะคะ ลูกสาวโตมาต้องสวยแน่ๆเลย ดูค่ะ ดูลูก <laughs> ความน่ารักของน้องนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะดูดนมแม่ตลอดเลย อ๋อ ยังตาแดงๆอยู่เลยนะคะ น้องเพิ่งลืมตาดูโลกได้2วันนะคะ น่ารักมากๆ ดูค่ะ ดูมือน้อยๆ ดูมือน้อยๆ โอ้ย ดูมือน้อยๆนะคะ โอ้โห ตึตะ <laughs> นอน นอน โอ้ <laughs> ดูค่ะ หลบอยู่ใต้ท้องแม่ หลบอยู่ใต้ท้องแม่ ดูค่ะ เอ้ยน่ารักมากเลย โอ้โห ยังไงนี่ อยากไปหาน้องเหรอ อยากไปหาน้องหรือยังไง ไม่ได้อยากไปหรอกอยากมากินหญ้าน้องเฉยๆนี่แหละ โอ้โห กัดเสียงดังด้วยดูดูดูแม่เขาห่วงน้องฮะ
งานพัดตามมาเลย
โอ้โห ดู พุงป่องๆมาเยี่ยมน้อง <laughs> โอ้โห ดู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 แม่เขาห่วงค่ะเขาใช้มือแบบดันลูกเขาไม่ให้ลูกเขาไปนะคะ โอ้โหน่ารักมากๆเลย เดินเข้าไปหาน้องไม่ได้ก็ยืนอยู่มองน้องข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวว่าให้น้องแข็งแรงนะคะสัก แข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ พาอ้วนเดินไปเล่นด้วย พอแล้วย่าน้องหมดแล้วอ้วน <laughs> โอ้ย ไปเลยไปเลย กลับบ้านเลยเด็กอ้วน
บ้านเลยไป มันมาเรียวนี่แหละ
<laughs>
อยู่ตรงนี้
ไม่เรียวอยู่ไหนไม่เรียวอยู่ไหนจัดการเลย
มันไม่เรียวไหน
เอาไม่เรียวมาจัดการคนดื้อเลย ดูค่ะ ไปแล้ว <laughs>
นี่จะใครส่งมาให้นี่
2,500จะมีเงินที่ไหนต้น
ตีเลยตีเลย
เต้เขาขายต้นนี้ใช่ไหม
เดินสำรวจทั่วบ้านน้องแล้วค่ะทีนี้
อะไรตัวเป็นตัวตกช้างเลยไป
<laughs> เออ <laughs>
ไปลองไปลอง
อ่ะ ดูค่ะ มาหาน้องแล้ว มาดูแลน้องเนี่ย น้องเมื่อวานน้องเดินมาจากไหนนะคะคุณพ่อ
เดินมาจากโน่นนะครับบางพาโน่นนะครับ
บางพา ก็แถวแถวบางทะลุไหมคะ
แต่วังทะลุนะครับ
โอ้ <laughs> แถวแถวแถว <laughs> แถวแถวบางทะลุนะคะ น้องเดินมาจากแถวแถววังทะลุเลย ก็ถือว่าแข็งแรงมากๆเพราะว่า จากวังทะลุมาบ้านเราก็ประมาณ
ก็2 โลประมาณนั้นครับ
2 กิโลนะคะ2 กิโล
ยังไม่ถึงวังทะลุเต็มที่นะครับก็คือเกือบถึงแล้วครับ
เกือบถึงวังทะลุนะคะแต่ว่าแม่น้องเนาะไป พักผ่อนอยู่วังทะลุนะคะแล้วคลอด <laughs> คลอดอยู่แถวนั้นเลยนะคะ สาวน้อย ดูค่ะดูมือน้อยๆเขาค่ะ ดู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 แม่เขาห่วงนะคะหันมาเลยดูดูดูเขาเอามือจับลูกเขาถอยออกมาอย่าให้ลูกเข้าไป อันนี้คือสัญชาตญาณของคนเป็นแม่นะรักและห่วงลูกดูค่ะ ดูแม่นะคะ ดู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 เขาจะไปดูเขาจะไป ไปไหนนั่นแล้วอ้วนจะไปไหนอยากไปขึ้นรถเขานะไม่ใช่รถพ่อนะ
เยอะไหน
ไปแล้วชอบเสียงรถ ตรงไหนที่เป็นเสียงรถเนี่ยให้บอกน้องพลอยนะ ชอบจังเลยเสียงรถเนี่ย โอ้ย
เอาคุยรถข้างตะวันวะ
ความน่ารักของอ้วนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูน้องแบบชัดๆให้เต็มอิ่มก่อนนะคะพี่ๆ ปากก็กินอยู่นะคะ แต่สายตาก็มองน้องอยู่ ช่างแม่นผู้ใดเนาะนี่ ผู้ใดเนาะคุณพ่อคุณแม่พามาเบิ่งผู้ใดเนาะ ดูค่ะ ให้เขาไปน้ำเนี้
ไปลูกไป
เขาหน่อยผู้ปอง
ไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวพักความน่ารักของเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าน้องชื่ออะไรยังไงคุณแม่จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมนะคะ ว่า น้องที่เพิ่งเกิดใหม่นี้ชื่ออะไรนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ มาทุจ้าพี่ๆก่อนลูก
ยางลบไม่ไหวเลย
มาทุจ้าก่อน
ก่อนมาบ๊ายบายน้องก่อนเร็ว
บ๊ายบายน้องก่อนทุจ้าพี่ๆก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายน้องบ๊ายบายน้อง <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ